คลิปนี้จะมารีวิวกบยางที่ผมคิดว่าเป็นกบยางที่ผมจะใช้ในปีนี้และเป็นกบยางที่ผมชื่นชอบมากที่สุดนะฮะจากอันดับกบยางที่ผมมีอยู่นะตอนนี้มีเหยื่ออะไรบ้างมาดูกันเลยครับ การจัดอันดับเนี่ยผมจะไม่ได้รีวิวว่าตัวไหนมันดีสุดหรือผมจะชอบนะผมจะเหมารวมเลยนะฮะจะรีวิวเป็นตัวๆไปตัวนี้เนี่ยจะเป็นกบยางบับเบิ้ลนะฮะกบยางตกชะโดทุกคนนี่ใหญ่มากๆนะของทบโมบินนะคนแก่โมชื่อดังทางภาคใต้นะทางพัทลุงนะครับลักษณะกบเนี่ยก็ผมเคยรีวิวไปแล้วล่ะเป็นกบยางขนาดใหญ่นะฮะเอาไว้ตกปลาชะโดนั่นเอง ซึ่งผมมองว่ามันแปลกมากนะตกปลาชะโดด้วยกบยางเนี่ยผมก็ไม่เคยนี่นะฮะตัวเบ็ดเป็นเบ็ดขนาดใหญ่มากๆครับนี่ขนาดเทียบไปดูกับนิ้วมือนะฮะ เดี๋ยวปีนี้ผมพยายามหาหมายชะโดนะครับแล้วก็จะลองใช้เหยื่อตัวนี้เนี่ยตกปลาชะโดดูนะครับทุกคนว่ามันจะได้ผลเป็นอย่างไรบ้างนะฮะก็ดูนะเหยื่อตัวนี้ ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลย นะฮะสำหรับเหยื่อกบยาง บับเบิ้ลตัวนี้นะฮะเท่มากๆผมก็มีอยู่2ตัวนะครับก็เอาไว้กันขาดตัวหนึ่งแหละนะฮะ ตัวต่อมาตัวนี้เป็นกบ ปลากั้งนะฮะปลากั้งเคาะ กบยางแคนดี้ นะฮะปลากั้งเคาะเล็กมากๆของค่ายนักรัว นะผมเคยเอาคลิปนี้มาไม่ได้เรียกว่าทำคลิปเลยเอามาลองเทสปลาช่อนบ่อแล้วมันกัดจริงๆทุกคน นี่ตัวเล็กมากเล็กเท่าถั่วเขียว ตัวเบ็ดก็โคตรจะเล็กเลยนะตอนนี้ก็หายากแล้วนะครับซึ่งลักษณะของมันเนี่ยเอาไว้ตกพวกปลาช่อนเล็กๆปลากั้งนะแถวตามน้ำไหลต่างๆหรือปลาช่อนบ้านเราก็ตกได้ทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเอามาตกปลาช่อนทำคลิปตกปลาช่อนช่วงนาน้ำท่วมที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับเหยื่อเล็กมากๆนะฮะคันที่ใช้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ UL แหละนะครับ มันเบานะแต่ข้อดีคือมันแปลกแหวกแนวดี ตัวต่อมานะฮะตัวนี้ผมชื่นชอบเป็นพิเศษเลยจะเป็นค่ายของพี่หนูเล็กอาบันโดนะครับจริงๆเหยื่อตัวนี้เป็นของ นันนิกนะที่เคยฟังเขาสัมภาษณ์แต่ว่า พี่หนูเล็กเนี่ยเอามาทำเป็นอยู่ในแบรนด์ของตัวเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหยื่อที่มีความแปลก มันชื่อว่าคอปเตอร์นะฮะเป็นกบยางขนาด กำลังดีนะฮะ ก็เอาไว้ตกปลาช่อนนี่แหละผมเคยทำคลิปแล้วสนุกมากทุกคนมันเป็นอะไรที่แปลกดี นะครับใครยังไม่มีก็ลองหาซื้อได้นะฮะตามร้านค้าทั่วไปมีขายเยอะนะครับร้านค้าออนไลน์ก็มี นะครับความพิเศษมันอยู่ตรงท้ายตรงนี้นะฮะแล้วก็ใบหลิวที่ยื่นออกมาเนี่ยสีสันสวยงามกับเจ้าคอปเตอร์นะฮะตัวนี้จากค่ายพี่หนูเล็ก นะฮะบูสกายนั่นเอง สวยมาก ตัวต่อมาตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเคยรีวิวไปหรือยังเป็นเหยื่ออีกหนึ่งค่ายที่ผมชื่นชอบค่ายนี้มากๆนะเป็น FC ค่ายนี้ด้วยตั้งแต่เด็ก นะครับกับเหยื่อจากค่ายซุปตา นะครับเหยื่อตัวนี้ก็เป็นกบยาง EV นะเท่มากทุกคน ลักษณะของเหยื่อเนี่ยไม่ซับซ้อนอะไรเลยนะครับลวดลายก็ประมาณนี้แต่ด้วยคุณภาพบอกเลยว่าคุณภาพจริงๆนะครับกับกบยางซุปตาตัวนี้ราคาไม่ถึง100 บาทผมซื้อมาจำไม่ได้แล้ว70หรือเท่าไหร่สวยจริงๆนะฮะตัวนี้ก็ลองหาซื้อได้นี่เอกลักษณ์ใบหลิวเป็นรูปมงกุฎนะครับจากนายยอด911ค่ายกบซุปตานะครับ ชอบมากตัวนี้จะเป็นใบหลิวคู่ขนาดใหญ่ นะฮะก็เอาไว้ตีน้ำโล่งๆสบายๆเลยนะครับ กับเจ้า EV ตัวนี้ ต่อมานะฮะก็จึงอยู่ในค่ายของพี่หนูเล็กบูสกายนะครับก็เป็นเหยื่อ กบยางที่ผมค่อนข้างชื่นชอบแล้วมันก็มีคุณภาพมากๆนะฮะนี่นะครับชุดแมวเหมียวตัวนี้นะครับมีแมวซามูไรนะครับชุดนี้เป็นชุดมันมีหลายตัวมากทุกคนถ้าใครเป็น แฟนคลับ FC ของพี่หนูเล็กนะฮะผมก็เก็บสะสมไว้เหลือประมาณนี้แหละนะฮะเอาไว้ตกปลาช่อนผมค่อนข้างชื่นชอบงานการแกะรายละเอียดแล้วก็รูปทรง เหยื่อตัวนี้ค่อนข้างเสถียรแล้วก็สีสันสวยงาม นะนี่ครับแมวซามูไรโคตรเท่ทุกคน นี่ตัวนี้ก็จะเป็นพวกแบบซีรีส์นะฮะของแมวเหมียวพี่หนูเล็กก็เก็บไว้ตกปลาช่อนนะฮะเก็บไว้ดูแหละมันน่ารักมากเลยสีสันก็สวยงามนะฮะก็ลงสีได้สวยเลยสำหรับกบยางหนังกลับชุดนี้ของพี่หนูเล็ก นะครับเท่มากเลย ต่อมา <laughs> ก็ไม่พ้นค่ายแจ็คแป๊บโฮนะครับเหยื่อของแท้นี่ผมเก็บมาแบบตัวนี้ผมตกจริงๆนะครับถ้าใครดูคลิปปีที่แล้วผมตกตั้งแต่ปีที่แล้วแหละเพราะว่าด้วยความที่เหยื่อตัวนี้มันมีเวอร์ชั่นใหม่มาแล้วนะให้เล็กลงนะครับแต่ว่าผมก็ชอบเวอร์ชั่นนี้ นะหัวโตๆเนาะแต่ท้ายเนี่ยใหญ่ไปหน่อยเวลาปลากัดสังเกตว่าปลามันวัดแล้วชอบหลุดนะครับแต่ว่าก็ใช้งานได้ดีสำหรับเหยื่อของแท้นะฮะแจ็คแป๊บโฮนะก็ยังมีวางขายตามท้องตลาดทั่วไป นะครับสำหรับแจ็คแป๊บโฮนี่ก็โดดลงมาตกปลาและทำคลิปตกปลาขายเหยื่อปลอมได้ปีหนึ่งแล้วล่ะนะครับใครเป็นแฟนคลับ FC ก็ตามซื้อกันได้ ต่อมานะฮะเป็นเหยื่อใหม่ล่าสุดจากค่ายคันไม้คันมือ นะครับกับคางดำตัวนี้มันเป็นเหยื่อใต้น้ำทุกคน ตีผิวน้ำได้ตีใต้น้ำได้นะครับก็จะมีลูกตุ้มแถมให้ลักษณะก็เป็นปลาหมอคางดำนะฮะลักษณะอันนี้เด่นหน่อยเป็นเบ็ดเดี่ยวครับทุกคนนี่นะฮะแล้วก็มีตัวดึง body ด้วยนี่เนี่ยมันอยู่ด้านในเอาออกยากนิดนึง นะครับข้อดีของมันคือมันจะทำให้ body เนี่ยไม่ย่นนะฮะก็พิ้วๆเลยปกติเนี่ยหางจะเป็นแบบตีนอย่างนี้นะมีแถมมาด้วยนะครับ กันขาดเอาออกง่ายทุกคนมีเหมือนเป็นล็อกของมันเลยอ่ะ ก็จะสามารถดึงออกได้เลยนี่ลูกหมุนเบอร์4ด้านหน้าแข็งแกร่งนะฮะก็เหมาะมากกับงานปลาช่อนบ้านเรา ตัวต่อมาเป็นเหยื่อที่ผมชื่นชอบเลยนะฮะค่ายนะเจมนะฮะกบติดปีกนั่นเอง ตัวนี้จะมีเวอร์ชั่นตัวเล็กตัวใหญ่ตัวกลางนะฮะ ก็ยังครองใจผมมาตลอดสำหรับเจ้าเหยื่อ 2.5 นะฮะเล็กมากๆนะครับกบติดปีกตัวนี้ ปลาช่อนนาถ้าใครมีแบบนาน้ำน้อยๆนะทุกคนลองดูตัวนี้ก็กำลังดีนะ 3.5 นี่ก็เป็นเวอร์ชันรุ่นพี่นะครับแต่ผมไม่ค่อยได้ตกสักเท่าไหร่จะใช้ตัวเล็กพวกนี้มากกว่า นะฮะก็ชื่นชอบเป็นพิเศษแหละใครไม่เคยลองนะต้องลองไปดูนะใช้อุปกรณ์ที่โหลดมาหน่อยนะครับคัน weight ไม่เกิน max 10กำลังสนุกเลยนะฮะสายเล็กๆนี่ตกปลาช่อนเล็กมันมากๆ ตัวต่อมานะฮะก็เป็นขวัญใจใครหลายๆคนสำหรับเหยื่อจากค่ายน้าต้มของเรานะเป็นเหยื่อกบยางตัวแรกนะฮะผมก็มีอยู่หลายตัวอยู่ปากฉีกหมดแล้ว <laughs> ก็เหลือประมาณนี้ที่เอาไว้ตกนะฮะกับโลกัน นะของน้าต้มไทยสตรีทฟิชชิ่งนะเอกลักษณ์ก็คือจะเป็นลูกไฟ นะฮะกบไฟแล้วก็จะมีดูดิสนิมขึ้นเลยนะฮะเก็บไว้เก่าจัดเลยนี่เอกลักษณ์ใบหลิวเป็นรูปไฟนะฮะใบคู่ นะครับตีน้ำนะฮะก็ประมาณนี้ เนาะ ตอนนี้คือสะสมแล้วผมก็ไม่ได้ใช้นะผมจะมาใช้รุ่นพี่แล้วนะครับ ประมาณนี้ จะใช้เมคามากกว่า นะครับแต่ก็ใช้งานได้ดีนะครับสำหรับเหยื่อโลกันตัวนี้ค่ายน้าตุ้มไทยสตรีท ตัวต่อมาอันนี้ก็ชื่นชอบนะฮะคือมันเป็นเวอร์ชั่นที่เฟี้ยวมากสำหรับกบยาง King Fox นะครับของนาก้า นะฮะก็เท่ดีตัวนี้ ก็ชื่นชอบเป็นพิเศษตรงที่มันมีตุ้มตรงหางเป็นรูปเท้ากบ มันค่อนข้างนิ่มทุกคนมันไม่เหมือนใบหลิวเวลาปลากัดเนี่ยมันก็อาจจะช่วยลดการระแวงได้ในระดับหนึ่งเลยเนี่ยเด้งๆนิ่มๆนะครับ มันไม่ได้ตีน้ำดังหรือเสียงดังแต่ว่ามันจะช่วยในเรื่องของปลากัดไม่ระแวงด้วยนะ ประมาณนี้นะมีหลายตัวนะนี่มาโชว์ประมาณนี้ นะครับ ต่อมาอันนี้ก็ชอบมาก Green Paddy ครับของนาก้าเหมือนเดิมค่าย King Fox นะฮะตัวนี้ ก็เป็นเอกลักษณ์อีกหนึ่งตัวนะครับมีใบหลิวที่ไม่เหมือนใครใบหลิวเนี่ยเป็นแบบ ใบหลิวก้านเนี้ยดัดเตะใบกลมๆแล้วก็ดัด นะครับ Green Paddy นะลักษณะก็เป็นกบยางไม่ใช่กบยางหลังกลับนะกบยางที่แบบปั๊มลายอ่ะให้ดูใบพัด ค่อนข้างชื่นชอบเลยทุกคนมันมีความใหญ่แล้วมันตีน้ำมันจะหมุนแบบควงเรียกปลาได้ดีนะ แสงสะท้อนวุบวับวุบวับไปหมด ประมาณนี้ ผมก็ทำคลิปอยู่ประมาณนึงนะฮะเมื่อปีที่แล้วตกสนุกครับเหยื่อตัวนี้ตกสนุก action ก็จะใบหลิวจะตีหนักๆนะก็เท่ นะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นค่ายนะ Oat USA นะครับ Pixie นั่นเอง เป็นกบยางเบ็ดเดี่ยวรุ่นแรกของค่ายนี้เลยนะฮะ ก็บอกว่าการแกะโมค่ายนี้นี่เป็นที่หนึ่งไม่รองใครจริงๆนะครับรายละเอียดนี่คือแบบ ตัวนี้คือเป็นกบยางที่เลียนแบบกิ้งก่านะฮะแล้วก็ท้ายที่เป็นเอกลักษณ์ของค่าย USA นะฮะ Oat USA นี่ปั๊มมาสวยงาม เป็นแบบใบหลิวใบพัด ตีน้ำปั๊บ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 นะฮะตีมาไวๆนี่เหมือนกบแบบ นี่นะเอกลักษณ์คือจะให้เป็นเบ็ดหนอนนะเบ็ดหนอน1ขนาด2 โอ หุ้มตะกั่วนะฮะแล้วก็ประกอบกับชุดนี้เท่มากนะฮะ ก็เอาไว้ตกปลาช่อน นะตามนาตามคลองได้เลยนะขนาด4 เซนตัวนี้เนี่ยดูเอกลักษณ์ทุกคนสวยมากนะต้องบอกว่าโคตรสวยเลย นะครับของค่ายนะโอ๊ต USA ตัวต่อมาผมยังชื่นชอบและไว้ใจยังใช้อยู่ตลอดนะฮะ ใน 2-3 ปีนี้ กบยางจากค่าย Fishing Easy ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันแรกนะฮะ Gen 1 นะฮะนี่ ค่อนข้างชื่นชอบนะตัวกูนี้ผมจะเหมารวมเลยนะครับ Gen 1 Gen 2 FGS Plus นะ นี่ตัวแรกนะครับออกมาจะเป็นก้านยาวๆลักษณะแบบกบยางหนังกลับนะอันนี้ก็จะเป็น Gen 1 FGS Plus แล้ว นะเวอร์ชันที่ปรับปรุงมาจากรุ่นแรกนะก็คือแตกต่างที่ตะกั่วนั่นแหละ แต่ขนาดความสวยงามนี่ก็แทบจะไม่ต่างกันเลย ตัว FGS ก็จะมีปีกเพิ่มขึ้นมานะฮะแล้วก็ตะกั่ว ที่เป็นลักษณะพิเศษนะฮะที่ทางค่ายผลิตขึ้นมา อีกหนึ่งตัวก็เป็นรุ่นพี่นะครับ Gen 2 FGS นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นลักษณะคล้ายๆกันแต่ว่ามีความยาวขึ้นมานิดนึงนะฮะก็เอาไว้แบบตีพุ่งๆนะตัวนี้ผมชอบเอาไว้ตีหมายคลองนะฮะคลองกว้างๆ เอาไว้แบบเรียกปลาได้ดีนะฮะ ลักษณะเนี่ยมันจะยาวนะกบค่ายนี้จะยาวแหวกน้ำได้ดีนะครับไม่ต้านน้ำแล้วก็ไม่พลิกไม่อะไร นะฮะ ก็ยังใช้อยู่นะครับทุกวันนี้ ของพี่เดียว Fishing Easy นะครับนี่มีหลายสีมากผมจะใช้หลักๆจะเป็นสีเทากับสีเขียวสีเหลืองนะชอบ นะฮะก็สวยงามตามท้องเรื่องของเหยื่อค่าย Fishing Easy นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับกบยางนี่เทียบกับGen 1 FGS นะฮะก็จะป้อมๆหน่อย Gen 2 จะยาวๆนะครับ ตัวต่อมานะฮะไม่พูดถึงไม่ได้กบยางกิ้งก่าคู่กู้โลกของนานิกอามันโดตัวนี้ผมให้เป็นที่หนึ่งในเรื่องของ ความ realist นะออกแบบได้สวยงามนะครับ นี่นะแล้วนะดูรายละเอียดการแกะโหสุดติ่งกระดิ่งแมว นะครับยังเป็นเหยื่อที่ครองใจใครหลายๆคนรวมถึงผมด้วย สำหรับการเอามาตกปลาช่อนนาช่อนข้างทาง นะฮะช่อนบ่อได้หมดครับกบยางตัวนี้แต่ผมชื่นชอบเลยคือใบหลิวนะฮะนอกจากการแกะลายที่สวยงามที่ลงตัวต้องใช้คำว่าลงตัวเนาะแกะได้ลงตัวจริงๆครับของนิกตัวนี้นะฮะใบหลิวผมชอบอ่ะมันตีน้ำแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ไม่ได้แบบ เหมือนพวกใบหลิวทั่วไปนะแต่ว่ามันตีแรงดี นะครับชอบการตีน้ำของเจ้ากิ้งก่าตัวนี้มากๆเลย นะฮะก็ยังครองใจผมอยู่จนถึงทุกวันนี้ กบยาง กิ้งก่าจากค่ายนันนิกอามันโด สวยงามจริงๆ อีกหนึ่งตัวนะฮะก็เป็นกบยาง Gen 1นะฮะรุ่นใหม่และของ พี่เดียว Fishing Easy แต่ตัวนี้จะเป็นแบบเบ็ดเดียวตัวนี้4เซนนะฮะรุ่นพี่ก่อนขนาด4เซนแล้วก็จะมีรุ่นน้องขนาด 3.5 เซนนะฮะ เป็นเบ็ดเดี่ยวนะฮะที่ใช้เบ็ดค่อนข้างแข็งแล้วก็มีราคาเลยนะฮะ ตัวพี่ตัวน้องในราคาขนาดจะห่างกันประมาณครึ่งเซนแต่ว่าตัวน้องเนี่ยออกแบบมาคือพัฒนาจากตัวพี่มาค่อนข้างเยอะเลย ก็จะมีช่วงแบบดราม่านิดนึงนะเรื่องของตัวเบ็ดแต่ถ้าเราวัดดีๆใช้ดีๆมันก็ไม่เป็นไรหรอกนะผมใช้มายังไม่เจอปัญหาตรงนี้เลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง เหยื่อที่เฟี้ยวฟ้ามะพร้าวแก้วมากๆนะฮะสำหรับเบ็ดเดี่ยวกบยางตัวนี้ นะครับ จินวัน ตัวนี้เนาะ ก็ใครชอบแนวแบบแปลกใหม่ก็ลองหาซื้อกันได้นะครับตามท้องตลาดนี่มีขายเยอะมากนะฮะ มาฮะตัวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ Sonic X จากค่ายแจ็คกี้วรวุฒิเป็นกบยางที่ผมชื่นชอบมากทุกคนนะฮะ คือด้วยความที่ผมชอบดูการ์ตูนเรื่องโซนิกอยู่แล้ว แล้วมาเจอเหยื่อแบบนี้โอ้ยก็ขอบคุณแจ็คกี้มากๆนะครับเหยื่อตัวนี้ก็คือส่งมาให้ test มาให้ตก นี่ฮะ Sonic X ออกแบบได้สวยมากสวยจริงสวยจังนะฮะก็ค่อนข้างทำยากแหละ นะครับเพราะว่ามันเป็นรายละเอียดที่เยอะมาก มีหนามด้านหลังเนี่ยโอ้โหแบบยอมใจนะฮะแล้วก็นี่นะใบพัด ใบหลิวที่เป็นเอกลักษณ์แต่ผมว่าชอบตะกั่วฟิวด้านในเป็นตะกั่วแบบไม่ใช่ตะกั่วฟิวพันนะตะกั่วแผ่นน่ะ มันทำให้แนบกว่าแล้วมันก็ตีสนุกกว่า นะกับ Sonic X แจ็คกี้วอลวูด อีกหนึ่งตัวไม่พูดไม่ได้นะครับตัวนี้เป็นพระเอกที่ผมใช้ติดกล่องตลอดเวลาดูนะฮะปากฉีกแล้วผมยังเอา <laughs> ยางมาอุดอะนะครับมีเยอะมากมี10-20 ตัวเลยสำหรับกบยางเมคาฟ้าแวบๆของน้าตุ้มไทยสตรีท เอกลักษณ์อยู่ตรงหลังโคตรเท่บอกเลยว่าโคตรเท่แล้วมันแกะยากนะทุกคนถ้าเป็นกบยางแบบเนี้ย นะฮะ ก็สีสันสวยงามนะครับเป็นรูปก้อนเมฆนะมันมองได้หลายแบบบางทีก็อาจจะมองเป็นเอเลี่ยนเป็นอสูรอะไรสักอย่างเป็นกบก็ได้นี่ความเท่มันอยู่ที่หลังนี่แหละเอานิ้วกดไปแล้วมันจะยุบไปแบบนี้เลย นะครับสำหรับเหยื่อเมคาที่มาในชั่วโมงนี้ร้อนแรงมากๆนะครับทุกคนเนี่ยคือมีแน่นอน ใบหลิวด้านหลังจะเป็นแบบใบหลิวทรงใบพัดนะฮะตีน้ำบับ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  นี่นะฮะก็ผมชอบเอาไปตกตามคลองนะเอาไปตกคลอง15ตกสนุกมากครับทุกคนปลาช่อนกัดแบบไม่ระแวงเลยนะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวกบยางปี 2525 สำหรับน้าแจ็คที่ยังใช้อยู่นะตอนนี้ จริงๆเนี่ยมันมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับนาๆหลายคนก็อาจจะมีกบยางในดวงใจเช่นเดียวกับน้าแจ็คเลยนะครับก็อาจจะแตกต่างกันไปอยู่ที่เราเลือกใช้เราชอบนั่นเองนะครับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้ช่องน้าแจ็ค Review Fishing ให้ด้วยจะถึง 20,000 ผู้ติดตามแล้วนะครับก็ขอบคุณนามากที่ยังติดตามอยู่นะฮะสวัสดีครับ